ใส่พริกไปตั้งเยอะแล้วนะ ตื่มใส่ อื้อหือ ไม่ผิดหวัง น้ำเหลือไม่เป็นไร แต่ผักอย่าเหลือก็พอ <laughs> แม่นบ่ ใส่พริกบักเยอะเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินราดหน้าเด้อจ้า แต่ผักนี่ไม่ต้องตกใจนะ หนูนาลวกใส่ แล้วก็ปรุงให้แซ่บๆ กินหมดไหมนี่น่ะ ใส่พริกไปตั้งเยอะแล้วนะ เวลากินราดหน้านี่ทีไรหนูนาแบบ อยากกินเผ็ดๆ ตลอดเลยนะเพื่อนๆ ซื้ออันนี้มาแยกต่างหากด้วยนะนี่ ผัก ปลิวใส่ตาซะหน่อย เลิศ ต้มอะไรนะ ต้มหน่อไม้ <laughs> ไม่ใช่หน่อไม้ ข้าวโพดกับคะน้า ตึมใส่ อื้อหือ ข้าวโพดหวานมาก หมู อื้อหือ คะน้าก็กรอบ ข้าวโพดก็หวาน ไม่ผิดหวัง แซ่บอ่ะ อื้อหือ หมู อร่อยมาก หนูนากินอย่างนี้ตลอด เอาผักมาตึม ผักคะน้ากรอบๆ หนูนามีร้านผักข้างๆ บ่ต้องยั้น แต่ถ้าต้องวิ่งไปตลาด ก็ไม่ไป ร้อน พริกเปรี้ยวนี่อร่อย มาเด้อพี่น้อง เขียวอือลือ ข้าวโพดหวานมาก น้ำมูกแตก ข้าวโพดคือดีมาก น้ำเหลือไม่เป็นไร แต่ผักอย่าเหลือก็พอ <laughs> แม่นบ่ ถ้ามันจะซื้อผักมาทำไมวะเนาะ จะให้ผักเหลือก็ได้ <coughs> หมี่กรอบเหลือเผื่อๆ หนูนากินต่ออีก เป็นกระเพ็ดนะ ใส่พริกบักเยอะเนาะ เพื่อนๆ มีต่อแน่นอน หมี่เหลืองหนูนาซื้อมาตึมไง หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้หนูนานะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า